สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 12 เมษายน 2567 ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกากับอีก 20 นาทีนะครับ ตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตหรือรัชโยธิน 5 แยกลาดพร้าวนะครับ ตอนนี้ป้อมก็มา เป็นผู้สังเกตการณ์นะครับ ดูการทำงานของเจ้าที่ตำรวจ จุดนี้นะครับเป็นจุด อีกจุดเสี่ยงหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนต้องรู้นะครับ รู้ไว้จะไม่ได้โง่นะครับ มาดูนะครับ จุดนี้วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทศกาล ปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นะครับ สิ่งที่เราเห็นบนท้องถนนแทบทุกวันนะครับจราจรกลางมายืนดักนะครับ น่าจะเป็นพวกเส้นทุงเส้นทึบหรือฝ่าไฟแดงอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีด่านนะครับ มีใบสั่งนะครับ ก็ มาออกกันนะครับแล้วไปดูกันนะครับ ว่าพวกเขาจะทำยังไงนะครับ ไปชมกันนะครับ นี่นะครับ 5415นะครับ ที่เป็น5แยกลาดพร้าวนะครับรัชโยธิน หรือจตุจักร ขยันไม่ขยันดูเอาครับท่านผู้ชมนะครับ ด้วยความสุภาพนะครับ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพอย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับด้วยความปรารถนาดีจากป้อประนอมนะครับ ยืนดักกันแบบนี้เลยทุกวัน อ่ะเป็นยังไงครับไปชมกันใกล้ๆดีกว่านะครับตอนนี้ป้อมก็นะครับดูนะครับการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ มุมหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ยังไม่เห็นผมนะครับตอนนี้นะครับสวัสดีปีใหม่กันทุกๆท่านนะครับที่ ใครหลายคนนะครับที่เข้ามารับชมผมเนาะว่างๆก็เข้ามาดูนะครับ ถ้าคิดว่าถูกใจนะครับก็แชร์บอกต่อกันนะครับ บางทีมันบอกว่าผมต้องการยอดถ้าแชร์ก็ถือว่าดีนะครับบอกต่อกันนะครับถึงจะได้ไม่ได้โง่นะครับให้ตำรวจจับแบบนี้นะไปดูกันครับทุกคน เนี่ยวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเนี่ยยืนดักกัน จะขยันไปไหนนะครับนะ นี่แหละครับชีวิตของตำรวจนะครับ นี่ครับคุณดูครับพอเรียกเสร็จนะครับอันตรายมากๆครับเพราะว่าด่านนะ บางทีถ้ารถมาถ้าชนนะครับใครจะรับผิดชอบนะครับพี่น้องประชาชนนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเพื่อก็ถอยมาแบบนี้นะครับ นี่ครับการทำงานนะไม่ต้องมีด่านนะครับมีแค่ ใบสั่งแล้วก็ ใบสั่งแบบดิจิตอลและแบบเขียนนะครับ ของนายกันแบบนี้7 วันอันตรายครับทุกคนหลายพื้นที่ตั้งด่านแต่ พื้นที่นี้นะครับยืนดักนะครับ2 คน2 นาย นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับใครที่ดูผมอยู่นะครับณตอนนี้หรือทุกๆวันนะครับเขาจะยืนดักกันอยู่แบบนี้2 นาย 3 นายบ้างนะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมก็มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับทางบ้านใครที่กำลังชมผมอยู่นะครับ พี่น้องคนไทยทั่วประเทศเวลามาใช้รถใช้ถนนในเมืองหลวงนะครับจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ5 แยกลาดพร้าว การจราจรคับคั่งนะครับมี กล้องวงจรมีอะไรเยอะแยะแต่ตำรวจก็ต้องเหมือนแบบมาทำอยู่กันแบบนี้นะครับนายเห็นชอบด้วยหรือไม่แบบนี้นะครับก็ต้องฝากหน่อยครับท่านผู้การนะครับ นี่ ท่านก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ถ้าทำถูกก็จะทำให้เถอะนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับ เกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวนะครับ สังคม จะออกมาว่าพวกคุณเองนะครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ขอกลับลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ